สวัสดีครับคุณมดครับคุณมดครับบางสวัสดีครับบาง นะครับอันนี้เป็นวิทยากร มือหนึ่งเลยนะครับของสวนบอนไซบ้านมดนะครับคลิปนี้จะมาแนะนำแนวทางในการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้จากบอนไซคุณมดครับ ออยากจะให้แก้ปัญหาตรงแก้ข้อหาตรงที่เขาบอกว่างานบอนไซนั้นมันเป็นงานจริง นะเราสร้างจริงๆได้เงินจริงนะ
ครับ
นะมาดูครับคุณมดครับคลิปนี้จะทำอะไรครับตั้งแต่
เป็นมะขามเพาะเมล็ดครับ
มะขามพอเมล็ดนะครับ
ที่ที่ในคลิปที่อาจารย์ถ่ายคลิปที่ผ่านมาที่ผ่าต้นนะครับ
อ๋อนี่ที่ผ่าต้นมาแล้วต้นเล็กๆ
ใช่ก็คือผมในกรณีที่ผมทำแบบนี้ผมกะจะทำไว้เป็นบิดบิดสวย
อ๋อบิดที่สวยแบบไหนครับขอขอดูหน่อยขอดูหน่อยยกยก
ๆเป็นไม้แบบบิดนะครับที่เขานิยมที่ต่างชาติเขาชอบเล่นกันนะครับผมก็จะทำตั้งแต่ต้นเล็กๆเงี้ย
บางบางขอดูหน่อยครับไอ้ที่ไปจัดรากสวยนะรากสวยเมื่อกี้นะครับอยู่ไหน โอเค
แต่ แต่ในกรณีบิดของผมอ่ะต้องลากรอบครับ
โอ้รากรากรอบ
เริ่มเริ่มจากรากครับ
เริ่มจากราก
เนี่ยครับ
เนี่ยเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ
บางบางอังให้หน่อย เนี่ยเนี่ยเนี่ยฮะ อย่างเงี้ยครับรากรอบครับ
ครับ
ไอ้ไอ้ไอ้นี่ผ่านะ
ผ่า
ใครผ่าแปดไม่ได้มาดูครับนี่กี่กี่รากกี่เส้นครับเนี่ย
อันนี้เก้าเส้นครับ
เก้าเส้นนะฮะ
แต่มันก็ต้องมีเสียหายมากนะครับอาจารย์
เออโดยธรรมชาติธรรมชาติ
ร้อยต้นได้สักสามสิบก็ดีใจแล้วครับ
เออร้อยต้นในสามสิบ
<laughs> พูดพูดแบบเผื่อๆทำใจไม่ใช่ทำร้อยต้นจะได้ร้อยต้นเป็นไปไม่ได้ครับ
เออนะฮะนะ
ครับ
อันนี้นะครับก็จะไปสู่ไม้ที่โตขึ้น
ครับใช่พอเวลาโตปุ๊บโตมาหน่อยผมก็จะทำเป็นบิดบิดไว้
แสดงว่าวางกันเป็นโปรเจกต์เลย
เป็นโปรเจกต์เลยครับก็จะ
อีกสามปีสี่ปีห้าปี
พอพอเอาไปพอพอไม้เริ่มโตมาสักฟุตไม้บรรทัดนึงนะครับผมจะเริ่มเข้าลวดบิด
ครับ ครับ
พอบิดเสร็จผมก็จะไปลงดิน
เออ
ทำขนาด
ทำขนาด
ใช่ครับและ
เพราะนั้นเป็นโปรเจกต์
พอได้ขนาดปุ๊บแล้วก็จะไปสร้างหรือว่าจะไปเสียบใบแคะจะทำอะไรทำได้หมดเลย
ครับ เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เพราะว่ารากดีอยู่แล้ว
เออฐานรากดีอยู่แล้ว
ครับผม
ต่อไปพลิกแพลงได้จะเอาทรงไหนก็ได้
ใช่ครับ จะไปเกาะหินจะไปอะไรได้หมดเลยครับ
โอ้ยเข้าใจนะเข้าใจนะน้องๆนะไม่ใช่ว่าจัดรากขายแบบนี้อย่างเดียวไม่ใช่มันมีจุดมุ่งหมาย
ใช่ครับมีเป้าเป็นเป้าหมายที่วางไว้ครับ
เป็นโปรเจกต์ อีกห้าปีจะมีเงินแสน
ผมว่า ผมว่าสามปีก็ต้นเบ้อเร่อแล้วครับถ้า
สามปีก็แสนเฮ้ยหลายแสนแล้ว
สมบูรณ์สมบูรณ์นะครับ <laughs> ขายไปเยอะแล้วครับ
ขายไปเยอะหลายล้านแล้ว พูดจริงนะครับไม่ใช่ล้อเล่นนะฮะบ้านมดเนี่ยขายไปหลายล้านแล้วนะครับ หลายล้านแล้วนะลุงนิดนี่เป็นสิบล้านใช่ไหม
ลุงนิดขายไม้ไปเป็นสิบล้านเลยครับ
สิบล้านแล้วนะครับคุณมดนะ
ยอดครับครูบาอาจารย์ท่านนี้
ยืนยันเนาะไม่ไม่ใช่พูดเล่น
ยืนยันครับยืนยันจริงครับไม้แกหมดบ้านเลยครับ
นะขายได้นะครับเพราะนั้นนี่เหมือนการเริ่มต้น นี่แหละฮะไหนบางขอดูอีกที ต้นนี้ต้นละแสนเฮ้ยไม่ใช่ต้นละหมื่น
อีกห้าปีนะครับ
ห้าแต่อีกห้าปีนะครับเนี่ยต้นละหมื่น อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูบางเมื่ออันนี้กี่กี่กี่วันแล้วเนี่ย
ประมาณสอง
นี่จัดปลากิ่งไอ้สี่สิบห้าวันเลยครับ
สี่ห้าวัน
ครับผม
จัดมานี่นะ
ครับผม ที่ผ่ามาครับผม
อ๋อที่ผ่ามาคราวที่แล้วย้อนไปดูนะใครมาดูคลิปนี้ย้อนไปดู
ครับผม
นะบอนไซบ้านมดคลิปผ่าราก ที่มีรูปบังอ่ะอยู่ในห้องแลบอ่ะ นะครับนี่สี่ห้าวันได้ขนาดนี้เหรอ
ครับผม
แล้วอย่างนี้ขายไหมเนี่ยต้นเล็กๆเงี้ยหรือไม่ได้ราคาไม่ขาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนครับอาจารย์บางทีระหว่างเราจัดรากไปเนี่ยมันอาจจะมีการเสียหายตาย
เอออาจจะตาย
ยังยังยังไม่ค่อยอยากขายเดี๋ยวจะคนที่เสียตังค์ก็จะเสียความรู้สึกกันมาเปล่า
โอเคเข้าใจ
คือให้ผมจัดรากแล้วให้ไม้ฟื้นงามๆดีๆแล้วถ้าอยากได้ก็แบ่งได้ครับ
เออแบ่งแบ่งได้นะเพราะนั้นค่อยทักมา
ครับผม
นะเดี๋ยวจะลงคลิปลงเบอร์โทรให้บอนไซบ้านมดนะครับมาซื้อที่มาดูที่สวนยิ่งดีถ้าอยู่ใกล้
ได้ครับดีเลยครับไม่เสียค่าส่งด้วยครับ
อืม นะครับมาดูนะแต่ค่าส่งเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย
ไม่บางทีขนส่งตอนเนี้ยเห็นเพื่อนๆในเพจขนส่งกันไปทนงไปรษณีย์อะไรกระทงกระถางแตกกันเละเทะเลยตอนนี้ก็น่ากลัวอยู่ครับระวังกันนะครับ
อ๋อครับเข้าใจครับ
ครับ
เพราะนั้นก็คือการส่งไม้ถ้าไม้เริ่มต้นนะได้เป็นไม้ที่ไปชำไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นไม้ที่ฟอร์มจบแล้วเนี่ยไม่ไม่แนะนำนะคุณมดนะ
เนี่ยเดี๋ยวผมจะรื้อให้ดูบางทีมันก็เสี่ยงครับบางทีมันก็ได้ดีบางทีมันต้องมีเสียอะครับ
เออโดยธรรมชาติเนาะ เพราะนั้นคนคนผลิตเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะไม่ใช่ได้ทุก
เนี่ยอย่างเงี้ย
สวยเออที่สวยอ่ะคุณมด
เนี่ยอย่างเงี้ยก็โอเคแล้วครับเนี่ย
โอ้โห
เนี่ย
เป๊ะเลยนะ
ครับเสมอเลยครับเนี่ย
โอ้
เนี่ยและและเราต้องรีบจัดด้วยนะครับอาจารย์ต้นขนาดนี้เราต้องสมควรที่จัดแล้ว
อืม
เพราะว่าถ้าเราเลี้ยงให้ต้นมันใหญ่กว่านี้มันมีรากเส้นสองเส้นที่แข็งแรง และไอ้ที่เหลือที่เป็นรากเล็กเนี่ยมันจะฝ่อแห้งตายเลย
อ๋อครับ
คือนิสัยมะขามมันชอบเป็นแบบเนี้ย
พอจัดรากอะคำว่าจัดรากรีบจัดถ้ามันโตเราต้อง
อย่างอย่างอย่าง อย่างตอนเราจัดเนี่ยครับเส้นไหนมันใหญ่เราตัดเบรกเลย
อ่ะ เออเข้าใจนะฮะคำว่ารีบจัดคือต้องเบรก
ถ้า ถ้าถ้า ถ้าแบบสมมติเส้นเนี้ยมันใหญ่กว่าใครเขาเพื่อนเลยนะ
ครับ
ทิ้งไว้ประมาณ สามสี่ เดือนปลูกไว้เนี่ยไอ้เส้นเล็กๆเนี่ยมันจะแห้งตายเลยเพราะมะขามมันสามารถรากเส้นเดียวเขาก็มีชีวิตอยู่ได้
ครับ อืมเพราะนั้นเขาจะทิ้งกิ่งอื่นอีกรากอื่นเลย
มัน รากอื่นมันจะฝ่อแห้งตายไป
โอ้
อัตโนมัติเลย
นะนี่เป็นเคล็ดลับเลยนะครับ
ใช่เนี่ยก็จะเอาขึ้นมาคัดเงี้ยเส้นไหนใหญ่ๆก็จะตัดเบรก
อ๋อเห็นไหมครับเห็นไหมครับบางทีไม่มีใครบอกนะครับเรื่องแบบนี้ไม่มีใครบอก
ครับมันทดลองทำมาจนแบบค่อนข้าง
นะ ชัดเจนแล้ว
แม่นยำแล้ว
ชำนาญการแล้วอ่ะ
<laughs> มัน
ถ้าอยู่สงขลาอยู่เชียงใหม่มาไม่ได้ทำเองนะครับ
ทำเลยครับ ใครอยากได้เม็ดมะขามทักมาครับมีแบ่งให้ครับ
เออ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 
เนี่ยก็จะได้
เนี่ยเอาอันนี้ได้อยู่คุณมดโอ้ได้แทบทุกต้นนะ
พอได้ พอได้ครับอันนี้เสียครับข้างหลังไม่มี
เอาเหรออย่างนี้ก่อหินได้ไหม
ครับ ก็ได้ครับแต่ผมจะโละไปเลยครับ
เอาเลย ครับหลังจากนั้นก็จะนำมาไว้ในที่ร่มนะครับร่มแบบนี้ร่มร่มร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นะครับแล้วอีกอาทิตย์หนึ่ง นะครับผ่านไป สามสี่ วันก็รดน้ำนะให้เขาเปียกแฉะอย่างนี้แหละครับ นะครับรากเขาจะได้ไม่เน่านะครับ นะในกลุ่มนี้ก็จะเป็นที่ที่ที่ผ่ารากไว้นะฮะทั้งหมดเลย นะครับก็นำไปผ่าราก ผ่ารากเสร็จแล้วก็จะนำไปจัดรากครับนะครับ ก็นำเสนอไว้นะฮะให้ทุกท่านได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ที่ในการสร้างนะครับ อย่าลืมย้อนไปดูนะครับถ้าต้องการผ่ารากให้ให้ให้ประสบความสำเร็จอย่างไรนะฮะไปดูนะครับผมนำเสนอไว้ใน ในช่องผมนี่แหละนะครับบอนไซบ้านมด
ไม่ได้ไม่ได้เพาะเมล็ดนะกูระวังตกนะกู
นี่จัด อันนี้เป็นเป็นผ่ารากไว้ครับ เนี่ยพันกว่าต้นจริงๆครับ นะมีหลายหลายสิบกระมัง
นู่นครับมีข้างบนโคกอีก
เออข้างบนโคกอีกนะครับเดี๋ยวมาดู นะ
กำมังนึงก็เกือบร้อยอาจารย์
อ่ามาดู นี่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 ครับ
นี่ครับ
ต้องทำเป็นโปรเจกต์แบบนี้
เนี่ยครับเพิ่งดึงขึ้นมาเนี่ยครับ
เอาดึงดึงขึ้นมาที่ผ่ารากไว้แล้ว
ผ่าเนี่ยครับเพิ่งดึงขึ้นมาเมื่อกี้เลยนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยครับ อย่างนี้ครับทำแบบนี้ แล้วย้อนไปดูคลิปกันแล้วกันนะอยู่ใน ในช่องนะครับสวนบอนไซบอนบอน
กำมังละเกือบร้อยต้นสิบกำมังก็พันละ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับทำไว้เพียบเลยครับทำอย่างเงี้ยเราก็ถอนไป ควักไปนะฮะ
อ่าเนี่ยเดี๋ยวต้องถอนวัดใจให้ดูอีกต้นหนึ่งครับอาจารย์
เดี๋ยวถอนให้ดูเลยถอนเขาเรียกว่าถอนวัดใจ
ถอนวัดใจเลยครับ
นะเนี่ย
นี่ครับ ฟุบฟุบฟุบ
อ๋อ
นี่เลยครับ
โอเคลากรอบจริงๆเนี่ยครับนี่ขนาดผ่านะครับเนี่ย
ขณะนี้ยังไม่ถึงกำหนดนะ
เออต้องกี่วันให้สิบห้าวัน
ประมาณสี่ห้าผ่าทิ้งไว้ครับวางในร่มพอไม้ผมจะสังเกตเอาผมจะวางไว้ในร่มจนไม้มีใบประมาณสี่ห้าใบผมก็จะเอาออกมารื้อแล้วครับ
เนี่ย พอพอพอออกมาปุ๊บก็อันไหนใหญ่ก็ทดทดทดให้รากออกมาเสมอ
ใช่ ใช่ครับต้องต้องต้องทดครับ
นะครับ
เนี่ยบางทีเนี่ยแบบบางทีแฉกหนึ่งมันก็มีสองเส้นก็มีครับ เนี่ยอาจารย์
เนี่ยต้องมาไล่ดูกันอย่างนี้จริงๆ
ดูเนี่ยกี่เส้นแล้วผมนับไปดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดเส้น
แปดเส้นนะครับ
แปดเส้นเนี่ยผมว่าทำไม้รากรอบกำลังสวยครับ
เออนะอย่าอย่าให้ถี่จนตะขาบ เป็นรากตะขาบเอาให้ให้มีช่องช่องว่างหน่อย
เนี่ยครับแล้วโคน และและจากที่ผมลองนะครับโคนเขาก็ ไล่เลี่ยกับกิ่งตอนอาจจะสูสีกันนะ
จะผ่าเพราะว่าเราผ่าไง
นี่ครับรอยผ่าเนี่ยครับ
รอยผ่านี่จะเป็นโคน
ใช่ครับ
นะครับโอ้โหขอบคุณครับคุณมดเนี่ยสุดยอดเลย นะครับพาดูให้ให้ถึง
ให้เห็นเลยครับเนี่ยพามาดูดึงดึงให้ดู
ให้เห็น ดึงให้ดูเลย
ดึงให้เห็นเลยครับเนี่ย
เนี่ยเนี่ยทำรากรอบเนี่ย
เนี่ยครับ
อ่าอันนี้ก็ได้ครับผ่านครับอันนี้ผ่านผ่านผ่าน ถ้าไม่ผ่านนะแหว่งสักอันหนึ่งก็ไปก่อหินเอานะ
แหว่งก็เอาไปบิดบิดเล่นๆไว้ได้
บิดบิดเล่นๆได้นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นแรงบันดาลใจกับน้องๆนะที่ที่มีโอกาสได้สร้างงานเริ่มต้นทำโปรเจกต์คุณมดเอาสักไว้สักถ้าจัดรากได้สักพันต้น
ครับ
ขายแค่ต้นละห้าสิบบาท
ถ้าจัดรากถ้าแข็งแรงแล้วก็แล้วแต่ความสวยของรากครับ
นะ นะพูดถึงนะ
ครับ
แล้วเงินมันจะเท่าไหร่นะครับนี่พูดถึงสร้างอาชีพนะ
ก็ เอาง่ายๆเลยอาจารย์สองพันต้นเนี่ย ต้นละสามต้นถ้าแบบต้นสักประมาณ
เอาต้นละร้อยเอาต้นละร้อยแค่แค่
เอาแบบต้นประมาณขวดลิโพ ขายต้นละสามพันเนี่ยเป็นเงิน
โอ้
กี่บาทอะครับ
ร้อยพันหมื่นแสนล้านห้วย
<laughs> คิด
เอาศูนย์เติมเข้าไปสามสองหก
คิดสนุกสนุกนะครับ
นะคิดสนุก นะครับเพราะนั้นงานอาชีพงานรายได้ต้องคิดแบบนี้นะครับ
<laughs> มันจะได้มีกำลังใจทำอะครับ
เออจะได้มีกำลังใจทำนะครับสำหรับน้องๆทุกคนเลย นะบอนไซบอนบอนก็คิดดีนะครับทำเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์
มันต้องวางมันต้องวางเป้าไว้ครับเพื่อ
ต้องเป็นโปรเจกต์
เพื่อแบบมันจะได้มีกำลังใจทำอะครับอาจารย์
ครับผม ให้ทำไว้เยอะๆจำทำจำนวนน่ะ นะครับไม่ใช่ต้นเดียวขายแล้ว
เนี่ยอย่างเงี้ยสมมุติว่าเพาะสักร้อยต้นเนี่ย
เออ
เสียไปสักเจ็ดสิบต้นน่ะก็เหลือแค่สามสิบ
เออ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 
มันเสียเวลาครับ
เสียเวลาต้องทำเป็นพันเลย
ก็ทำเป็นพันเลยครับต้นเนี้ย
นะครับเอาละครับขอบคุณมากนะครับบัง
ครับ
นะครับขอบคุณครับคุณวรครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ